สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของ Home Garden นั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะบูอยู่กับน้องพลอยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ก็คือน้องพลอยนะคะ เป็นคนดูแลตั้งแต่เรียกได้ว่าอะไรผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เมล็ดเลยไหม
ใช่ค่ะเมล็ดจนไปถึงปุ๋ยแล้วก็ วัสดุเพาะกล้าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือดูทั้งหมดตั้งแต่เมล็ดยันเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ให้เราเห็นนั่นเองเรียกได้ว่านะคะน้องพลอยเนี่ยดูตั้งแต่เมล็ดพันธุ์นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่า product ใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นยันที่เป็นแพ็กเกจแบบนี้ให้เราเห็นเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำตัว Soil Plus นั่นเองอยากรู้แล้วค่ะน้องพลอยว่า Soil Plus เนี่ยแตกต่างจาก peat moss หรือว่าดินทั่วไปยังไงบ้างคะ
Soil Plus ค่ะเป็นดินเพาะปลูกอินทรีย์ค่ะส่วน peat moss เราจะใช้เป็นวัสดุเพาะกล้าหลังจากที่เราเพาะกล้าเสร็จใช่ไหมคะเราก็ย้ายต้นกล้าเราไว้ในกระถางแล้วตัวนี้ค่ะจะช่วยให้ต้นกล้าของคุณเจริญเติบโตไปยังจนครบวัฏจักรของพืชเลยค่ะแล้ว Soil Plus มันแตกต่างยังไงจากดินทั่วไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
วัสดุหรือ ingredient ที่เรามาทำในดินปลูกนี้นะคะมาจากแหล่งธรรมชาติแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีค่ะก็ถือได้ว่าเป็นแบบดินปลูก 100% ดินปลูกอินทรีย์ 100% นั่นเองค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะ ถือว่าเป็นดินที่เจ๋งมากๆเลย
ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ปลูกผักอินทรีย์หรือว่าออร์แกนิกล้วนนะคะไม่ต้องการสารปนเปื้อนต่างๆนะคะ
ค่ะ
Soil Plus นะคะคือตัวช่วยที่ดีสำหรับคุณเลยค่ะ สามารถนำไปใช้ปลูกได้เลย ง่ายๆนะคะ ราคาก็แบบกันเองมากอะราคาดีมาก
ใช่ค่ะ นี่เห็นถุงขนาดนี้ขนาด1 กิโลเลยนะคะ
โอ้ย1 กิโลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าไหมว่าข้างในมันหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวขอผู้ช่วยค่ะ เปิดให้ดูหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันให้เห็นเลยว่า peat moss กับเนื้อของ Soil Plus เนี่ย เนื้อมันแตกต่างกันยังไงนะคะ
แตกต่างกันยังไง
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งใช้คู่กันยิ่งดีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือใช้ peat moss ในการเพาะกล้า แล้วก็ Soil Plus เป็นแทนดินไปเลย
ค่ะ ใช่
เนี่ยค่ะ ซึ่ง Soil Plus เนี่ยมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะน้องพลอย
ก็จะมีหลักๆนะคะก็มีขุยมะพร้าวซังข้าวโพดค่ะแล้วก็ข้าวโพดสับค่ะ
แล้วก็ นี่เดี๋ยวจะจับให้ดูเอามาตรงนี้เลยดีกว่านี่ค่ะ
ใช่
เนื้อมันก็จะร่วนซุยนะคะ อุ้มน้ำได้ดีมากดูสิคะ คือมันเป็นแร่ธาตุที่ดีสำหรับในการเพาะปลูกจริงๆนะคะ เนื้อดีมากไม่ได้เหมือนดินแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือธาตุอาหารแน่นๆเลยละเอียดนะคะ ระหว่างนี้นะคะกำลังแกะ peat moss ให้ดูด้วยนะคะเนื้อของ peat moss เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการเพาะกล้าเพาะเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ peat moss
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ peat moss ค่ะ peat moss นี่คือมาจากซากมอสที่ทับถมในธารน้ำแข็งนะคะตัวนี้เราจะนำเข้าค่ะ
แล้วทำอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดๆนี่ค่ะความละเอียดเขาก็จะต่างกันเนาะซึ่งตัว
เนี่ย
peat moss เนี่ยเหมาะสำหรับเพาะกล้านะคะ ส่วนตัว
ซอยพาส
Soil Plus เนาะก็จะเป็นใช้แทนดินทั่วไปเล่ย
ค่ะ ใช
ซึ่งนี้คืออินทรีย์ของจริง
ใช่
ไม่มีปะปนใดๆ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เนื้อของเขานะคะ ก็จะแตกต่างกัน นี่นะคะนอกจากสินค้าออร์แกนิกที่เราทำขึ้นมาทุกวันนะคะเราทำไม่หยุดพัฒนาเลยนะคะยังมีสินค้าตัวอื่นที่เป็นออร์แกนิกด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพามาเจอกับตัวนี้นะคะ
สินค้าตัวนั้นที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือเมล็ดพันธุ์นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะมือเราอาจจะเปื้อนนิดนึงเพราะเราจับไปนะคะเมล็ดพันธุ์ออร์แกนิกของเรามีหลายตัวมากวันนี้เอามาให้ดู3ตัว นั่นก็คืออะไรบ้างคะคุณพลอย
Green Oak Red Oak แล้วก็ Green Cos ค่ะ
เรียกได้ว่าออร์แกนิกตั้งแต่ต้นจนจบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมี Green Cos Red Oak แล้วก็ Red Cos ค่ะ
ค่ะซึ่งทั้ง3ตัวนี้คือถามว่าเมล็ดพันธุ์ทั่วไปถามว่าเป็นออร์แกนิกไหมหรือมันต่างกันยังไงอะคะใช่
ตัวนี้นะคะตั้งแต่กระบวนการผลิตใน field อะค่ะเราก็จะไม่ใช้สารเคมีเลย ค่ะ
ก็คือปราศจากสารเคมีแล้วก็เป็นอินทรีย์ 100% นะคะ
สารเคมีใช่ ใช่ค่ะจนเก็บเกี่ยวและได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะคะ IFOAM นั่นเองค่ะที่รับรองเป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกเลยค่ะ
เลิศมากๆเลยนะคะนอกจากเมล็ดพันธุ์ที่ออร์แกนิกตั้งแต่ต้นยันปลายเอาง่ายว่าตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำที่ออร์แกนิก่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
สิ่งที่จะช่วยให้พวกเขาเจริญเติบโตได้และเป็นออร์แกนิก
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
ปุ๋ยค่ะแต่ที่
เส้นปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยของเราไม่ธรรมดานะคะปุ๋ยของเราก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้นะคะวัสดุเขาเรียกไงนะคะสิ่งที่
ส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะก็คือ
ส่วนประกอบหลัก
มูลไก่เนื้อค่ะแล้วก็ชานอ้อยค่ะที่เป็นส่วนประกอบหลักของปุ๋ยอินทรีย์
คือซึ่งพี่ได้เคยลองใช้แล้วแล้วก็เอาเปิดออกมามาดมหรือว่ามาจับดูรู้สึก
ค่ะ
happy คือบางคนนะพอพูดคำว่าเฮ้ยมีมูลไก่อะไรเงี้ยต้องเหม็นแน่เลยไม่กล้าจับใช่แต่เนี้ยมันอัดก้อนได้ดีมากแล้วมันไม่มีกลิ่นเลย
กลัวมีกลิ่นใช่ไหมคะใช่ ค่ะ ใช่เพราะว่าเราได้ผ่านกระบวนการหมักโดยแบบสมบูรณ์นะคะก็เลยจะทำให้มูลไก่นี้ไม่ได้ส่งกลิ่นออกมาแล้วก็ในรูปแบบนะคะอันนี้ขออนุญาตฉีกเลยนะคะว่าเป็นยัง้ไง
ได เดี๋ยวพาให้ดูเลยเนาะ
ใช่ใช้ง่ายมากแพ็กเกจแล้วก็มีถุงซิปล็อกนะคะ
มีถุงซิปล็อกด้วยนะคะทุกคนไม่เป็นอย่างนี้เลย
เนี่ยค่ะข้างในก็จะเห็นได้ว่าเป็น ในรูปแบบเหมือนแบบว่าเม็ดอัดนะคะก็จะไม่ส่งกลิ่นแล้วก็ใช้งานได้ง่าย
ใช่ ว่าแล้วนะคะตรงนี้เราอยู่ที่แปลงของหน้าออฟฟิศ
ออฟฟิศของเรา
เดี๋ยวเราจะช่วยบำรุงดีกว่าเนี่ยจะจับให้ดูเลยคือมันไม่เหม็นเลยนะคะ
ได้ ค่ะเราก็จะโรยรอบๆโคนต้นอย่างนี้เลยค่ะ
เลยยังไง
เพราะว่าในที่เขาเป็นรูปแบบอัดก้อนนะคะเป็นเม็ดอัดอย่างนี้ค่ะเขาถ้าโดนน้ำเขาจะค่อยๆละลายหรือค่อยๆ release ออกไปอะค่ะ ใช่
นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นสินค้าออร์แกนิกของเราที่มีนะคะตั้งแต่ต้นยันปลายที่จะสามารถดูแลแล้วก็ปลูกผักของเราให้เจริญเติบโตได้แบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ง่ายๆแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะสนใจสินค้าทั้งหมดนะคะที่เราพูดมาที่เป็นออร์แกนิกนะคะสามารถหาซื้อได้ตามไหนบ้างคะ
ค่ะ มีที่โฮมโปรไทยวัสดุค่ะแล้วก็ดูโฮมค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเราต้อง distancing กันใช่ไหมคะเรายัง่มี
ใช
ในด้านของด้านออนไลน์ค่ะ
ใช่ค่ะในออนไลน์นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะข้างล่างนี่เลยก็จะเป็น www.ct-homegarden นะคะ ใน Shopee นะคะก็มีโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยนะคะ ใน LINE แอดก็ยังมีเลยค่ะ สามารถติดตามได้ตรงนี้เลยเธอชี้ด้วย
ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้นะคะ
แล้วตรงนี้ได้ไหมคะ
Subscribe ด้วยค่ะ โอเค ถ้าสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ จะเจอเราสองคนเหมือนเดิม หรือจะเจอใครนะคะ รอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ